ความเชื่อเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกชีวิต ที่เรียกตัวเองว่าเป็นมนุษย์ ไม่มีสักคนเดียวที่ดำเนินชีวิตในแต่ละวัน โดยไม่อาศัยความเชื่อ ไม่ว่าจะเชื่อในพระเจ้า เชื่อในผีสางเทวดา หรือเชื่อตัวเอง นอกจากนั้นก็ยังมีความเชื่อว่าอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หากเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งลงไป เช่นเมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟ ไฟฟ้าก็จะสว่างขึ้นในห้องมืด เมื่อเราทำงานตลอดทั้งเดือน เราก็มีความเชื่อว่าเมื่อถึงสิ้นเดือน เราจะได้รับค่าจ้าง ตามที่ได้ตกลงกันไว้ เมื่อเรากินยาตามที่แพทย์สั่งให้ เราเชื่อว่าเราจะหายจากอาการเจ็บป่วยเป็นต้น ในทำนองเดียวกันเมื่อเรามีความเชื่อในศาสนาใดศาสนาหนึ่ง ยกเว้นพวกที่ไม่มีศาสนา หรือพวกที่ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า เรามีความมั่นใจว่าสิ่งต่างๆที่ศาสนานั้นๆสอนเรา จะนำเราไปสู่จุดหมายปลายทางที่ดีในโลกหน้า นี่คือความเชื่อฝ่ายจิตวิญญาณที่มีความสำคัญมาก ต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา เพราะความเชื่อในด้านนี้ จะเป็นตัวชี้นำการดำเนินชีวิตของเรา ว่าเราควรดำเนินชีวิตอย่างไร ผมจึงตั้ง หัวข้อเทศนาในเช้าวันนี้ว่าเส้นทางของความเชื่อ และเส้นทางของความเชื่อนี้ ผมจะพูด ให้กับท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่าเป็นเส้นทาง ของความเชื่อของคริสเตียน หนังสือฮีบรูตอนนี้ได้ให้ความหมายของความเชื่อแบบคริสเตียนไว้ชัดเจน คือ ความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น การมีความเชื่อในแบบที่พระคัมภีร์บอกไว้นี้ จึงเป็นความเชื่อที่ผู้เชื่อทุกคนต้องอุทิศตนให้กับสิ่งที่ตนเองเชื่อมั่น และหวังเอาไว้ อย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย วิถีชีวิตของผู้เชื่อจึงแตกต่างจากผู้เชื่อในศาสนาอื่นๆเพราะคริสเตียนรู้จักจุดหมายปลายทางของตัวเองดีว่า ทุกๆคนที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นได้รับความรอด และมีโอกาสที่จะได้อยู่กับพระเจ้าในแผ่นดินของพระองค์ หลังจากเวลาในโลกนี้ของเขาสิ้นสุดลง การดำเนินชีวิตของคริสเตียนจึงตั้งอยู่บนพื้นฐานของความมั่นใจในพระวจนะของพระเจ้า และคำสัญญาของพระองค์ ความมั่นใจนี้เองที่จะช่วยให้คนที่มีความเชื่อที่แท้จริง ยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางสถานการณ์ที่เลวร้าย หรือท่ามกลางอุปสรรคมากมายที่เรารู้ว่ากำลังรออยู่ข้างหน้า มีเรื่องจริงที่ได้รับการบอกเล่า จากชีวิตของมิชชันนารีที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่ง ที่ชื่อว่า ฮัดสันเทเลอร์ ท่านเป็นชาวอังกฤษ และท่านจะเดินทางไปทำพันธกิจประกาศ เรื่องราวของพระเจ้าให้กับคนจีนในแผ่นดินใหญ่ฟัง ในขณะที่ท่านเดินทางไปทำพันธกิจนั้น เป็นปี 1853 คริสตศักราชนะครับ 1853 ท่านต้องเดินทางโดยเรือที่ใช้ในสมัยนั้นคือเรือสำเภาลำใหญ่ ว่ากันว่าในขณะที่เรือแล่นผ่านใกล้เกาะที่มีมนุษย์กินคน ลมเกิดสงบขึ้นมาอย่างทันทีทันใด ทำให้เรือถูกคลื่นซัดใกล้เกาะมนุษย์กินคนเข้าไปทุกที เมื่อลมสงบ กัปตันก็สั่งให้ลูกเรือเอาใบเรือลงทั้งหมด กัปตันก็มาขอร้องให้ฮัดสันเทเลอร์อธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า คือขอพระเจ้าประทานลมให้ ฮัดสันเทเลอร์ก็ได้บอกว่าท่านจะอธิษฐานแต่ท่านมีข้อแม้ ข้อแม้ก็คือว่ากัปตันต้องให้ลูกเรือชักใบขึ้น เพื่อรอรับกระแสลมที่ท่านจะขอจากพระเจ้า แต่กัปตันปฏิเสธ เพราะว่า ถ้าท่านทำ เขาจะกลายเป็นเหมือนกับตัวตลกให้ลูกเรือหัวเราะเยาะ ว่าทำเรื่องโง่เขลาที่ชักใบเรือขึ้นทั้งๆที่ไม่มีกระแสลม แต่ฮัดสันเทเลอร์ยื่นคำขาดบอกกัปตันว่าท่านจะไม่อธิษฐาน หากกัปตันไม่ยอมชักใบขึ้น กัปตันจึงจำต้องทำตามที่ฮัดสันเทเลอร์บอก คือสั่งให้ลูกเรือชักใบขึ้น แล้วท่านก็เข้าไปในห้องอธิษฐาน ในขณะที่ท่านอธิษฐานอยู่ได้สักครู่หนึ่ง ก็มีเสียงเคาะที่ประตูห้อง ฮัดสันเทเลอร์จึงถามว่าใคร แล้วท่านก็ได้ยินเสียงกัปตันพูดว่า คุณยังอธิษฐานขอลมอยู่หรือเปล่า ฮัดสันเทเลอร์ตอบว่ากำลังอธิษฐานอยู่ กัปตันบอกว่าดีแล้ว แต่คุณหยุดอธิษฐานได้แล้ว เพราะลมได้พัดมาแรงมากจนเราเกือบจะบังคับเรือไว้ไม่ได้ เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความเชื่อของฮัดสันเทเลอร์ ที่มีในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าท่านมีความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ และแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็นจริงๆความเชื่อจึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เรามีเส้นทางชีวิต ที่แตกต่างไปจากคนที่ ไม่มีความเชื่อเหมือนกับเรา ซึ่งเราสามารถจะเห็นได้จากตัวอย่างชีวิต ของผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้า ที่หนังสือฮีบรูตอนนี้บอกเอาไว้คือ อาเบลมีความเชื่อจึงได้มีการนมัสการพระเจ้าโดยการนำเครื่องบูชาที่ดีกว่าของคาอิน มาถวายแด่พระเจ้า ซึ่งหมายความว่าผู้เชื่อแท้ทุกคน ต้องมีการนมัสการพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจของเขาจริงๆอันหมายถึงการตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้า ในลักษณะเดียวกับของอาเบลด้วย คือนำของที่ดีที่สุดมามอบถวายแด่พระองค์ และคนที่มีความเชื่อแท้ จะต้องหาโอกาสนมัสการพระเจ้า อยู่เสมอ หลังจากนั้นพระคัมภีร์บอกเราว่า เอโนก ซึ่งมีชีวิตอยู่หลังอาเบล มีความเชื่อจึงดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้า ท่านจึงได้รับประสบการณ์ที่แทบจะไม่มีใครได้รับเลยนอกจากผู้เผยพระวจนะเอลียา เพราะพระเจ้าทรงรับท่านไปโดยที่ท่านไม่ต้องตายเหมือนมนุษย์ทั่วไปเช่นเดียวกับผู้เผยพระวจนะเอลียา ถ้าเราอ่านหนังสือปฐมกาลเราจะพบว่าเอโนกมีชีวิตอยู่ ก่อนสมัยของโนอาห์ ซึ่งน่าจะเป็นสมัยที่โลกเต็มไปด้วยความชั่วร้าย จนพระเจ้าต้องตัดสินพระทัยล้างโลกด้วยน้ำ ในสมัยของโนอาห์ แต่ดูเหมือนเอโนกได้รับการรับรองจากพระเจ้าเพราะความเชื่อของท่าน ที่เชื่อว่าพระเจ้าทรงดำรงพระชนอยู่ และทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้ผู้ที่แสวงหาพระองค์ เมื่อมาถึงสมัยของโนอาห์ เราได้เรียนรู้ด้วยความเชื่อที่ท่านมีในพระเจ้านั้น ทำให้ท่านเชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้า ลงมือทำในสิ่งที่พระองค์ได้เตือนท่านไว้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่พระองค์ จะให้เกิดขึ้นในอนาคต ท่านโนอาห์มีส่วนในพันธกิจของพระเจ้า ด้วยการรักษาพงศ์พันธุ์ของมนุษย์เอาไว้ คือครอบครัวของท่านเองให้รอดพ้นจากการถูกพระเจ้าทำลายล้าง โดยการให้น้ำท่วมโลก เพราะมนุษย์คนอื่นๆนั้นหันหลังให้กับพระเจ้า ไม่มีใครเชื่อฟังและทำตามคำสั่งของพระเจ้าเลย นอกจากโนอาห์และครอบครัว เส้นทางของความเชื่อตามตัวอย่างของบรรพบุรุษแห่งความเชื่อในพระคัมภีร์ทั้งสามท่าน บอกให้เราได้รู้ว่าถ้าเรามีความเชื่อจริงๆแล้ว เราจะต้องมีการนมัสการพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ มีการดำเนินชีวิต กับพระองค์อย่างสัตย์ซื่อ และทำตามคำสั่งสอนของพระองค์ อย่างไม่มีข้อแม้หรือไม่มีเงื่อนไข ผมเชื่อว่าบรรพชนแห่งความเชื่อของเราทั้งหลาย ได้ดำเนินชีวิตตามแบบของอาเบล ของเอโนกและของโนอาห์อย่างสัตย์ซื่อแน่นอน เราจะเห็นได้ตั้งแต่แรกเริ่ม ว่าตั้งแต่ น้อยสุริยะและหนานชัยผู้ยอมตายในความเชื่อ และได้มีการสืบทอดมาถึงบรรพบุรุษของเราทั้งหลาย จนทำให้เราเป็นชุมชนแห่งความเชื่อที่มีโบสถ์ สำหรับนมัสการพระเจ้า และสำหรับทำพันธกิจ ที่สวยงามอย่างที่นี่ เป็นคริสตจักรที่เข้มแข็งเติบโต และเกิดผล มาจนกว่า 17 ปีแล้ว ขอบคุณพระเจ้าสำหรับของประทาน และการทรงนำของพระองค์ ที่ช่วยให้เราทุกคนที่คริสตจักร Thammaprateep และที่คริสตจักรอื่นๆทั่วโลก ได้มีจิตสำนึกที่ดี ช่วยให้การดำเนินชีวิตตามเส้นทางของความเชื่อนั้น เป็นเหตุให้เราได้กลายเป็นทายาทแห่งความชอบธรรม ในพระเยซูคริสต์ อย่างสมบูรณ์ อาเมน ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระบิดา พระเจ้าผู้เป็นที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย โมทนาขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงสร้างข้าพระองค์ทั้งหลายขึ้นมา พร้อมกับประทานความเชื่อ ให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความเชื่อที่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีความหวังใจในพระองค์ เป็นความเชื่อที่ช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย สามารถที่จะ เชิดหน้าชูตาได้อย่าง เต็มภาคภูมิว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น ได้รับความรอดแล้ว โดยพระโลหิต ของพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ได้ทรง ให้พระบุตรของพระองค์คนนี้ลงมาบังเกิดในโลกมนุษย์ ยอมเสียสละพระชนชีพของพระองค์เองบนไม้กางเขน เพื่อให้โทษทัณฑ์ความผิดบาปของข้าพระองค์ทั้งหลายคือความตายนั้น ได้ถูกลบล้างเสียสิ้น พระบิดาเจ้าข้า อันนี้คือพระคุณความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้ทรงมีต่อมนุษย์ทุกคน ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อย่างนี้ และขอประวารณาตัวเอง ว่าจะดำเนินชีวิตบนเส้นทางของความเชื่อตามแบบอย่างของบรรพบุรุษของความเชื่อของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เรียนรู้ได้รู้จักนั้น ขอให้พระองค์ทรงเพิ่มเติมเสริมพลังให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน ให้ดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ร่มพระคุณของพระองค์ด้วยความอดทน ด้วยความเชื่อมั่น และด้วยความไว้วางใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่รออยู่ข้างหน้าข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น เป็นสิ่งที่ดีเสมอ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้อาจจะมีหลายครั้งหลายคราที่ข้าพระองค์ทั้งหลายต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ มีปัญหา เผชิญกับความทุกข์ยากลำบากหลายประการ แต่ข้าพระองค์เชื่อมั่นว่าโดย ความช่วยเหลือที่พระองค์ทรงประทานให้นั้น ข้าพระองค์ทั้งหลายจะดำเนิน ชีวิตถึงจุดหมายปลายทาง ที่จะเต็มไปด้วยสันติสุขที่หาได้ จากพระองค์แต่เพียงผู้เดียว โปรดสถิตอยู่กับมิตรสหายของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนที่เจ็บป่วย และมิตรสหายของข้าพระองค์ทุกคนที่มีปัญหา ขอให้ฤทธานุภาพของพระองค์นั้น ได้ช่วยเหลือให้ทุกคนได้มีทางออกในชีวิตของเขา ถ้าเป็นความเจ็บป่วยก็ขอให้ได้รับการรักษา ถ้าเป็นปัญหาก็ขอให้ พระองค์เปิดประตูทางออกให้ ให้ทุกๆคนได้มี ความรู้สึกว่า เขาไม่เคยได้รับการทอดทิ้งจากพระองค์เลย ข้าแต่พระเจ้า ขอมอบชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ภายใต้การทรงนำของพระองค์ ขอให้พันธกิจทุกอย่างที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะกระทำร่วมกันนั้นช่วยให้ แผ่นดินโลก นี้ เป็นภาพของแผ่นดินสวรรค์ที่พระองค์ต้องการให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้แสดงออก ในสถานะของคริสตจักร และโปรดสถิตอยู่กับประเทศชาติ บ้านเมืองอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของข้าพระองค์ทั้งหลาย คือประเทศไทย ขอพระองค์ทรงประทานสันติสุข ความเข้าใจ การปรองดอง และการเห็นอกเห็นใจ และความพร้อมใจที่จะสร้างสันติภาพนั้นให้กับทุกฝ่าย โปรดอวยพระพร และเพิ่มเติมทุกอย่าง ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่จะให้พระองค์ทั้งสองนั้นได้มีสุขภาพและพระพลานามัยที่แข็งแรง ที่จะเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยไปอีกนานๆ พระบิดาเจ้าข้า ขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ที่พระองค์ได้ทรงให้โอกาสข้าพระองค์ทั้งหลาย มีโอกาสที่จะกลับใจเสมอทุกครั้งเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายได้กระทำความผิด ขอให้จิตสำนึกนี้มีอยู่กับตัวข้าพระองค์ทั้งหลายทุกวันเวลา อธิษฐานทูลขอด้วยความเชื่อและไว้วางใจในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน